ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะคอนเทนต์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการนะครับพยากรณ์นะครับนะโหราศาสตร์อย่างละเอียดนะครับตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์นะครับไปจนถึงดาวพระเกตเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เราจะมีการเปิดคอร์สใหม่ในวันที่ 2 กันยายนพุทธศักราช 2566 เราจะมีการสอนทั้งภาคเบื้องต้น นะครับนะจะอยู่ที่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา แล้วเราจะมีการสอนภาคพยากรณ์สำหรับคนที่มีพื้นฐาน นะครับก็จะอยู่ที่ 9 โมงเช้านะครับไปจนถึง 11 โมงเช้านะเราจะมีการเรียนการสอนได้ทั้งที่นะครับห้องเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดานะถ้าท่านใดมี เวลาว่างก็สะดวกมาได้สำหรับท่านที่ไม่มีเวลา นะครับก็สามารถเรียนทางออนไลน์ได้นะและสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาแบบมากๆนะครับลงทะเบียนไว้แล้วมาเรียนย้อนหลังได้นะครับเราจะมีวิดีโอการเรียนการสอนบันทึกย้อนหลังให้ทบทวนได้นะทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลท่านใดที่นะครับมาเรียนแล้วนะช่วงไหนขาดเขิดอะไรยังไงก็นะครับเรามีบันทึกย้อนหลังให้นะครับก็สามารถเรียนได้เดือนละ 1,000 นะครับนะภาคพยากรณ์ 1,000 ภาคเบื้องต้น 1,000 นะครับเรียนทุกวันเสาร์นะก็จะมีนะครับอาจารย์สอนก็คือมีอาจารย์นะครับนะอาจารย์เกตเก้านะครับแล้วก็จะมีอาจารย์เปิ้ล นะครับสอนแล้วก็จะมีอาจารย์วิทูลเนี่ยเป็นอุปนายกนะครับนะเป็นอำนวยการสอนสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็แอดไลน์นะครับข้างล่างนี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ ติดต่อกับอาจารย์เปิ้ลนะครับเรื่องรายละเอียดได้เลยนะครับสวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์นะครับจะมีดาวประจำตัวนะครับเราจะเรียกว่าพระอาทิตย์นะก็คือดาวหนึ่งนะฮะเลขหนึ่งนะครับนะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยครับจะกลับบ้านตัวเองหนึ่งครั้งก็คือในช่วงของนะครับกลางเดือนนะครับ สิงหาของทุกปี เราก็ต้องคอยสังเกตนะครับนะว่าดวงเราเองเนี่ยนะครับในช่วง เนี้ยนะครับช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยทับลัคถึงลักชัยเนี่ย นะครับเกิดเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะครับนะโดยทั่วๆไปนะถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเราเองเนี่ยนะครับไม่มีดาวอะไรเลยตั้งรับในราศีสิงห์เนี่ยนะครับถ้าปีนั้นไม่มีดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีก็จะไม่มีอะไรจะปกตินะครับแต่ถ้าเกิดบังเอิญในพื้นดวงเรามีดาวตั้งรับเนี่ยอันนี้ก็นะก็จะยุ่งยุ่งเกือบทุกปีแหละยิ่งถ้ามาจากภพเรือนที่ไม่ดีนะครับนะอันนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับทีนี้ชาวราศีสิงห์นะครับบางท่านบางคนก็โชคดีนะครับบางคนก็ยุ่งยุ่งวุ่นอันนี้อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับเป็นการบอกเหตุนะครับนะแต่เรื่องของดาวจรก็ต้องบอกว่านะครับณวันที่1นะครับนะจนถึงวันที่17เนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์ก็ยังคงอยู่บ้านตัวเองนะครับเป็นเกษตราธิบดีนะก็ส่งผลให้เราเองนะครับเวลาจะทำอะไรยังไงจะได้รับความไว้วางใจนะครับจากคนรอบข้างนะครับคนจะให้เกียรตินะและตัวเราเองเนี่ยจะรู้สึกภาคภูมิใจนะฮะเวลาจะทำอะไรยังไงมันจะรู้สึกองอาจผ่าเผยนะเปรียบเสมือนราชสีห์นะในกรณีที่เรามีทักษะที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นกาลกินีนะครับนะก็จะแจ็คพอตนะฮะว่าเราเข้ามาปุ๊บเราก็เจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นเลยนะครับสำหรับท่านนะครับที่มีดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีจรนะครับในช่วงของปีนี้นะครับก็นะครับไม่ต้องเสียใจไปนะครับมันก็จะโดนอยู่ประมาณช่วงของเดือนสิงหานะครับนะไปจนถึงกลางเดือนกันยานะครับมันก็จะเบาลงแล้วนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะครับนะทีนี้นะครับนะด้วยดาวนะครับพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวนะครับที่ไม่มีการเดินหน้าถอยหลังเลยก็คือเป็นจุดที่เป๊ะเลยเดินเข้าเนี่ยจะเป๊ะเลยนะครับส่งผลให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นหนึ่งในราศีเราสามารถ control นะครับนะวิถีชีวิตของเราได้เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นตนุรักเราเข้าภพไหนเรือนไหนเนี่ยสามารถคาดการณ์ได้เลยนะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงนะก็ถือว่าเป็นข้อดีของชาวราศีสิงห์นะครับเลยส่งผลให้ชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนะครับนะถ้าคนไหนเนี่ยเป็นคนที่มีความละเอียดมีวินัยกับตัวเองเนี่ยนะครับนะก็จะสามารถนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยวางแผนหรือคาดการณ์อะไรอ่ะได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าดีนะดาวพระอาทิตย์นะครับนะกลับบ้านตัวเองถึงตัวนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะยกย้ายราศีไปในราศีกันนะครับนะก็จะเป็นในช่วงของวันที่18ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 4:59 น.นะครับนะ ดาวพระอาทิตย์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีสิงห์นะครับ1ถึง13เนี่ยเขาฤกษ์ดีเราจะเรียกว่าเขาฤกษ์มหัทธโนแห่งฤกษ์เศรษฐีใหญ่จะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตาวันที่14จนถึงวันที่17เนี่ยเป็นฤกษ์ของการต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับเราจะเรียกว่าโจโรฤกษ์นะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็มีแค่วันที่1ถึงวันที่3เท่านั้นเองนะครับนะก็ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะหรือเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนะครับก็จะเป็นแค่วันที่1ถึงวันที่3เท่านั้นเองนะครับที่จะมีปัญหาก็ให้ระมัดระวังไว้แค่นั้นเองนะครับนะเอาละนะครับต่อไป นะท่านก็จะยกย้ายราศีนะครับไปอยู่ในราศีกันในวันที่ 18 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตี 4:59 นาทีนะตัวเราเองนะครับนะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกันเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของกดุมภะนะครับก็แปลว่าตัวเราเองเนี่ยจะสนใจนะหรือใส่ใจนะครับเกี่ยวเรื่องของรายได้ นะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเงินเดือนนะครับหรือเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแหละนะครับนะเราจะสนใจเป็นพิเศษนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็อยู่ที่ว่านะครับในราศีกันเนี่ยเรามีดาวอะไรตั้งรับให้คุณให้โทษยังไงนะครับถ้าเกิดว่ามีดาวที่ไม่ดีตั้งรับนะครับแล้วก็สัมพันธ์การกินีก็ต้องบอกว่าเราจะช็อตเรื่องเงินนะแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเราไม่มีอะไรเลยหรือมีดาวที่ดีตั้งรับและเป็นทักษะที่ดีกลายเป็นว่าเราเนี่ยขยันหาเงินหาทองแล้วเราได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำเลยนะมันจะพลิกกันเลยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับดวงของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับเราก็ดูแค่ว่าถ้ามีดาวอะไรกระทบกันนะครับนะก็จะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นถ้าเป็นดาวศัตรูแต่ถ้าเกิดว่าดาวกระทบกันและเป็นดาวคู่มิตรหรือเป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตาก็จะปังปุริเยเลยเช่นกันนะครับการที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินก็ส่งผลให้เราเองเนี่ยมีความใส่ใจเรื่องของการเงินบางคนก็พัฒนาทักษะตัวเองต่างๆเพื่อให้มีองค์ความรู้นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยมีเงินมีทองหรือมีช่องทางในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆก็ถือว่าดีนะครับนะดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีกันนะครับ18ถึง27เนี่ยเข้าโจโรเลิกต่อสู้แข่งขันวางแผนนะครับ28จนถึงสิ้นเดือนเลยเข้าฤกษ์ดีและเขาเรียกว่าภูมิปโรแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์แห่งความมั่นคงนะวันที่21จนถึงวันที่24เนี่ยเราจะเข้านวางปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองถือว่านะครับเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาในช่วงนั้นนะครับแนะนำว่าจะทำอะไรยังไงช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่นะครับฤกษ์ให้คุณกับดวงชะตานะเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินการศึกษาความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะครับนะถือว่าโอเคนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษนะเราจะเรียกว่าภพสุภะ นะครับที่แปลว่านะครับ คนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับความสำเร็จต่างๆความดีงามต่างๆก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ดีนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับมาสถิตอยู่ในราศีกันเนี่ยนะแล้วก็ได้ตำแหน่งมหาจักรมหาจักรแปลว่ารวดเร็วว่องไวยิ่งใหญ่นะครับก็แสดงว่าพันธุไปกระดุมพระก็แสดงว่ามีเกณฑ์นะครับนะที่จะได้โครงการหรือโปรเจกต์อะไรก็สุดแท้แต่นะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับรวดเร็วนะแล้วก็ประสบผลสำเร็จได้อย่างดีนะครับในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีนะในพื้นดวงเดิมของเราเองมีดาวที่ดีตั้งรับก็จะปังปุริเยแบบชนิดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับพันธุกดุมภะนะครับยังโดดเด่นในเรื่องของการศึกษา นะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะครับนะแล้วก็มีความสุขดีนะครับเกี่ยวเรื่องของความอบอุ่นในบ้านนะครับนะหรืออาจจะเรื่องของงานก็มีผลงานที่เข้าตาอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นที่พึงพอใจนะครับบางคนก็แปลสภาพหลักทรัพย์เป็นเงินเป็นทองจะให้เช่าหรือจะซื้อหรืออะไรยังไงได้หมดนะครับถือว่าดีนะไม่เสียหายอะไรนะครับแล้วก็นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเจ้าเรือนสุภะ สุภะมากระทุมพระนะครับก็แปลว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะครับหรือสิ่งที่เราปรารถนาหรือสิ่งที่เราพึงพอใจนะครับนะเอาเป็นว่าสุขใจอิ่มใจนะครับมีคนคอยช่วยเหลือและที่สำคัญถึงตัวเราด้วยถึงตัวพระอาทิตย์ก็คือตัวเราเองด้วยเป็นแสดงผลในเรื่องของเรือนรายได้ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับแค่พระอังคารกับพระอาทิตย์เข้ามาแค่2เรือนนี้นะครับส่งผลให้ชาวราศีสิงห์นี่ปังปุริเยอภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยเลยผลงานอะไรนี่เข้าตาหมดทุกอย่างตอนนี้ขยับทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับเหมือนสปอตไลท์เนี่ยแสงมาหาเราคนเดียวเลยนะครับโดดเด่นมากนะครับเป็นอิทธิพลของดวงชะตาในกรณีที่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างดวงเดิมดีทักษะดีนะแต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าในพื้นดวงเดิมเรามีอาจจะมีดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศหรือกาลกินีมาสัมพันธ์มันก็จะลดทอนกันไปนะครับ นะครับดาวพระอังคารนะครับที่สถิตอยู่ในราศีกันนะครับวันที่1เสวยโจโรฤกษ์เลิกต่อสู้แข่งขันตั้งแต่วันที่2ไปจนถึงวันที่22เนี่ยเขาฤกษ์ดีนะครับฤกษ์แห่งความมั่นคงทำอะไรก็เข้าตานะทำอะไรก็ถือว่าปังปุริเยเลยเพราะเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงเขาเรียกว่าภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับวันที่23จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเข้าเทสาตีก็เป็นฤกษ์พบปะผู้คนคนมากมายนะครับฤกษ์ไม่อยู่กับที่นะครับนะจุดที่ให้คุณนะครับจะเป็นในวันที่18จนถึงวันที่22นะจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตาในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับนะถือว่าดีนะเอาละต่อไปนะครับดาวพระพุธนะก็ไม่ได้น้อยหน้ากันนะครับดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนนะครับเราจะเรียกว่าภพราภะนะที่แปลว่าช่องทางในการทำมาหากิน นะครับรายได้2รายได้3นะครับโชคลาภสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่รอคอยนะครับความสมหวังต่างๆนะ อีกภพเรือนหนึ่งครับในราศีกันนะเราจะเรียกว่าภพกดุมภะนะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดเงินเงินทองทองก็ต้องบอกว่านะครับดียาวเลยนะครับนะตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่27นะครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินยังคงทับตัวถึงตัวนะครับนั่นหมายถึงว่านะเราทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงนะครับมีเกณฑ์ที่จะนะครับมีเงินมาถึงตัวไม่ว่าจะมาในลักษณะไหนบางคนก็นะครับได้มาจากที่เคยตกลงกันไว้เขาเอามาให้หรือได้มาจากผลงานหรือได้มาจากอะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะได้มาตกเบิกหรือคือมันเป็นเหมือนแม่เหล็กอะดูดเงินดูดทองเข้ามาเนี่ยนะครับในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะถือว่าปังบุริเยนะอีกภพเรือนหนึ่งก็เหมือนกันนะครับความโชคดีก็มาถึงตัวทับลัคนา นะครับนะเขาเรียกว่าราภะทับรักนะมีความโชคดีมีโอกาสนะครับในลักษณะต่างๆผลประโยชน์รายได้วิ่งเข้าหาตัวนะบางทีเนี่ยไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับบังเอิญมีหน้าที่การงานดีนะครับเดี๋ยวลูกน้องจัดแจงให้เรียบร้อยนะครับนายได้เท่านี้นะนายได้เท่านี้มันออกประมาณนั้นเลยนะครับนะเพราะราภะถึงตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ นะครับเขาเรียกความโชคดีมาถึงเรานั่นแหละนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับดาวพระพุธนะครับที่สถิตอยู่ในราศีสิงห์นะครับนะ1 ถึง 15เนี่ยเสวยฤทโธแห่งฤกษ์ขอนะจะทำอะไรยังไงต้องเจรจาต้องพูดจากันต้องคุยกันนะครับนะคุณอยากได้อะไรผมอยากได้อะไรก็ว่ากันไปวันที่16นะครับนะไปจนถึงวันที่24เนี่ยแล้วเขาเลิกมหัทโนแห่งฤกษ์นะเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับถือว่าดี25ถึง7นะครับนะวางแผนหน่อยนะครับนะเขาเรียกว่าโจโรฤกษ์วันที่25ถึงวันที่27นะวันที่23จนถึงวันที่24เนี่ยเราจะเข้านวังปุกเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าปังปุริเยถือว่าดีเยี่ยม หลังจากนั้นยกย้ายราศีมาก็ดีอีกอะนะครับนะดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับมาอยู่ในเรือนกระดุมพระนะถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมใครเป็นแบบนี้แล้วก็นะครับหาเงินเก่งเหลือเกิน นะหยิบยับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะราภะก็แปลว่าราบรื่นราบรื่นอะไรเรื่องเงิน นะในเมื่อราบรื่นเรื่องเงินนะมันก็อยู่ที่ว่างานเราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับนะหารายได้มากน้อยขนาดไหนมันก็จะเข้ามาตามกระแสของรายได้เรานั่นแหละนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็เนี่ยแหละในราศีกันเป็นเกษตรเลยก็เงินมั่นคงคือเงินได้แน่นอนอาจจะเป็นเงินที่นัดหมายกัน นะครับหรืออาจจะเป็นเงินอะไรก็แล้วแต่นะที่มันได้แน่นอนนะครับหรือเงินที่รอคอยอะไรต่างๆมีโอกาสได้นะครับหลังจากที่ดาวพระพุธย้ายนะครับในวันที่28นะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 5:21 นะครับเสวยโจโรฤกษ์นะครับฤกษ์ต่อสู้แข่งขัน ต่อไปดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการการริเริ่มความสร้างสรรค์ต่างๆนะ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจย้ายถิ่นฐานนะครับนะหรือสุขภาพหรือโรคภัยไข้เจ็บนะครับนะดาวเจริญปุตตะได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับไปสถิตอยู่ในราศีเมษนะเขาเรียกว่าสุภะนะก็แปลว่าผลงานนะช่วยเหลือให้เราประสบผลสำเร็จได้นะครับลูกหลานบุตรหลานนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาผลักดันสนับสนุนพร้อมนะครับช่วยงานเราในลักษณะต่างๆนะได้ลูกน้องดีได้คนมาช่วยงานดีนะครับมีคนที่คุณ มีคุณภาพนะได้คนมีคุณภาพมาร่วมงานหรืออะไรยังไงได้หมดนะครับถือว่าดีงามไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะฮะถือว่าดีแต่สำหรับท่านที่มีดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นกาลกินีจรอาหารอันนี้จะยุ่งนิดนึงนะเพราะว่ามรณะสุภะนะและแบบดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะและเป็นกาลกินีเนี่ยนะครับมักจะถูกกลั่นแกล้งนะครับจากผู้มีอำนาจมักจะถูกกลั่นแกล้งจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับนะหรือถูกกลั่นแกล้งในเรื่องของกฎหมายนะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มรณะไปสู่พระเนี่ยบางครั้งก็อาจจะหมายถึงคนที่อุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือมีทิศทางนะที่เปลี่ยนไป นะครับนะจากที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเราก็ไปช่วยเหลือคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เราเองเนี่ยเจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นปวดหัวนะครับเกี่ยวเรื่องของความถูกต้อง นะมันเหมือนกับความยุติธรรมมันจะไม่เข้ามาหาเราเลยนะมันจะเราจะรู้สึกประมาณอารมณ์ประมาณนี้แหละนะมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะครับก็ต้องระมัดระวังนะเพราะคำว่ามรณะไปสุภะเนี่ยยังหมายถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือเข้าไปช่วยเหลือปัญหาต่างๆนะครับของผู้หลักผู้ใหญ่ยังไงก็สุดแท้แต่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะหนักจะเบานะครับอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับนะตรงนั้นจะเป็นการบอกเหตุนะครับเฉพาะดวงของคุณคนเดียวว่าเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับนะแต่สันนิษฐานไปก่อนว่าถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีบอกได้เลยว่าปังปุริเยเลยนะครับคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไอเดียจินตนาการหาเงินหาทองได้ชนิดที่แบบว่าประเคนให้เลยเพราะได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับก็ถือว่าดีนะครับนะเอาละต่อไป นะครับนะดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในราศีเมษได้มหัทโนแห่งฤกษ์ตั้งแต่วันที่1จนถึงสิ้นเดือนเลยก็ถือว่าดีเพียงแต่ว่าดาวเดินถอยหลังนะครับส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนนิดหน่อยเท่านั้นเองนะอ่ะต่อไป ดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะนะที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องท้องเดียวกันคนสนิทคนใกล้ชิดนะออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ไม่ดีทั้งเดือนเลยนะครับ นะครับถ้าทำงานร่วมกับเพื่อนกับฝูงก็จะขัดแย้งกันนะต้องระมัดระวังนะ สหชะไปวินาศนะครับแปลว่าทัวร์ลงนะสหชะวินาศแปลว่าได้รับผลไม่ดีจากสังคมหรือคนหมู่มาก นะครับนะบางคนก็วิถีชีวิตถูกพวกมิจฉาชีพหลอกนะครับคอลเซ็นเตอร์ต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังนะสหชะวินาศเนี่ยสังคมให้คุณนะครับเดินเหินไปไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับนะก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นในลักษณะต่างๆได้เช่นกันนะครับเพราะมันเชื่อมโยงกับดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยก็เลยเป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เข้าฤกษ์นะครับไม่ดีนะเขาเรียกว่าเข้าตียางนะครับพิษทั้งเดือนเลยนะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับก็ยิ่งเพื่อนฝูงยิ่งคนสนิทยิ่งคนใกล้ชิดเนี่ยยิ่งใกล้ตัวเท่าไหร่ยิ่งอึดอัดเท่านั้นนะให้ระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะสามารถเจรจาคนอื่นได้แต่กับคนที่รู้จักกันหรือสนิทกันอะไรเงี้ยนะครับถ้านัดเจอหรืออะไรยังไงนี่ก็ต้อง นะเช็คดีๆนะเพราะอาจจะทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นอึดอัดให้นะครับแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเราไม่ได้มีดาวอะไรตั้งรับเป็นล้นๆอย่างนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะแต่ถ้าเกิดมีดาวที่ตั้งรับโอ้โหเป็นดาวศัตรูนะเป็นดาวคู่อาฆาตกันหรือเป็นดาวที่ไม่ดีโอ้โหอันนี้นะยุ่งเลยชนิดแบบกำหมับเลยนะครับนะก็จะยุ่งยุ่งวุ่นนะครับสำหรับท่าน นะครับนะที่มีดาวพระศุกร์เป็นกาลกิณีก็ต้องระมัดระวังเพื่อนฝูงมากๆเลยนะรวมทั้งสังคมด้วยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะเราจะเรียกว่ากัมมะ นะครับไปอยู่ในเรือนวินาศได้ตำแหน่งราชาโชคก็ส่วนใหญ่นะครับนะเกิดจากความพึงพอใจของตัวเราเองเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยนะสุนทรียภาพต่างๆนำพามาซึ่งการเสียเงินเสียทอง นะอยากได้อะไรก็ซื้ออยากเที่ยวก็เที่ยวอยากกินก็กินอยากดื่มก็ดื่มเนี่ยมันจะออกประมาณนี้เพราะราชานะแปลว่าขัดใจไม่ได้ราชานะลองคิดดูเนี่ยนะครับพระราชาเนี่ยนะครับสั่งอะไรก็ต้องได้อย่างนั้นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำนะจะออกแนวประมาณนี้เลยนะครับเพราะคำว่าราชาเนี่ยแปลว่าขัดใจไม่ค่อยได้มันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะในมุมที่ นะครับเราตามใจตัวเองก็จะเสียนิดนึงนะครับพอเวลากรรมะไปวินาศแล้วแบบได้ตำแหน่งราชาประมาณนี้นะส่วนใหญ่ก็นะครับจะแพ้ทางนะครับในลักษณะของการถูกอ้อน ปาขาอะไรเนี่ยเรียบร้อยเลยนะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะครับก็ถือว่านะครับไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะ1สังคมที่เราต้องระมัดระวัง2พฤติกรรมของเราความใจอ่อนของเรานิสัยชอบเปย์ของเรานี่ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะนะดาวพระศุกร์อย่างที่ผมบอกไปนะครับเสวย นะครับตียางพิษเนี่ยนะครับ ทั้งเดือนเลยนะครับนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะเอาละนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังหนักๆเลยนะจะเป็นในช่วงของวันที่6จนถึงวันที่14นะเราจะเข้านวางพิษนะกัมมะตุวินาศเข้านวางพิษช่วงนี้จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะครับนะมันจะเกิดเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดทำให้เราปวดหัวยุ่งยุ่งวุ่นอะไรก็ว่ากันไปนะหลังจากนั้นก็จะยกย้ายราศีนะครับในวันที่28ค่อยดีหน่อย นะ28ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:59 น.เสวยทริโทหลังจากนั้นดีแล้วนะครับเพื่อนฝูงสังคมนะครับการงานถึงตัวอะไรต่างๆถือว่าโอเคนะพยายามนะครับอย่าประมาทในช่วงที่ดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ในราศีกรกฎ1-27นะหลังที่28เนี่ยโอเคดีแล้วนะครับอะไรต่างๆก็เข้ารูปเข้ารอยนะครับสามารถประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆได้นะครับนะ ต่อไปดาวพระเสาร์นะครับ ดาวพระเสาร์นะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะเราจะเรียกว่าภพอรินะอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจอันนี้ทำนายได้2นัยยะนะถ้าไม่ได้เป็นการกินีนะครับก็คือดาวพระเสาร์กลับบ้านเป็นเกษตราธิบดีนะครับ30 ปีกลับบ้านตัวเองครั้งส่งผลให้นะครับเรื่องคู่ครอง นะครับนะดีนะครับบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับแต่งงานกันก็ได้นะที่ว่าก็ได้เพราะว่าดาวทั้งสุภะมากระดุมพระพันธุมากระดุมพระเนี่ยนะและดาวเจ้าเรือนคู่ครองเทียบเท่าเป็นเกษตรนะครับส่งผลให้สมหวังในเรื่องของความรักชื่นมื่นนะรวมทั้งคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าบังเอิญนะครับเราไม่มีดาวเสาร์เป็นกาลกินีนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่า ปีนี้พระเสาร์เป็นกาลกินีอันนี้แหละคุณเอ้ยนะบอกได้เลยว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับนะเขาเรียกว่านะดาวเจ้าเรือนอลิจะกลายมาอยู่ในเรือนปัตตนิขึ้นมาแทนนะครับบางคนเนี่ย นะครับไปพลาดท่าเสียที นะครับไปทำผู้หญิงยุ่งยุ่นวุ่นนะพ่อแม่จับได้ก็ต้องแต่งงานอะไรทั้งที่ตัวเองก็ไม่อยากแต่งเนี่ยเป็นกาลกินีไง นะเขาเรียกเป็นกาลกินีไม่เต็มใจก็ต้องเต็มใจเพราะพลาดไปแล้วนะเพราะมันสืบเนื่องกับดาวนะครับเนี่ยในราศีพฤษภเนี่ยที่ตกภพวินาศเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมวินาศเนี่ยนะแล้วก็เผลอใจใฝ่ปองนะพลาดพลั้งไปนะพ่อแม่เขาจับได้ก็ต้องแต่งงานก็ต้องอะไรประมาณนี้มันก็เสียหายได้เหมือนกันนะเขาเรียกว่า ไม่เต็มใจหรือฝืนใจนะครับทำด้วยที่ว่ามันเป็นความจำยอมอะไรประมาณนี้นะถ้าเรามองในเรื่องของความรักนะครับนะก็อาจจะถูกลบหัวลบหางอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเรามองไปในเรื่องของคู่สัญญา นะครับนะก็ต้องระมัดระวังดีๆนะครับมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นจุกจิกจุกจิกนะครับก็ไม่เป็นไรนะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ว่ากันไปนะครับเรื่องกฎหมายเอาให้ชัดเจนนะทำอะไรอย่าประมาทนะครับนะจะหุ้นกันหรือจะทำอะไรยังไงเนี่ยเรื่องของกฎหมายอะไรกันให้ชัดเจนนะครับอย่ามาแบบปล่อยปละละเลยนะระบบเกียรติยศหรือระบบไว้ใจอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับนะปัญหาทุกอย่างเนี่ยเกิดจากความไว้ใจ นะยิ่งไว้ใจมากยิ่งเจ็บมากนะครับนะก็ให้ระมัดระวังไว้ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ไม่สู้ดีและยิ่งตอนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยนะเดินพักองศาก็คือแทนที่จะเดินหน้าไม่เดินอ่ะเดินถอยหลังซะอย่างนั้นนะเลยส่งผลเนี่ยให้เกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนะครับเป็นจุดที่เรานะครับต้องระมัดระวังยิ่งถ้าเกิดเรามีดาวที่เป็นศัตรูกับดาวพระเสาร์ตั้งรับแบบจังงังจังงังแล้วก็มันก็จะเจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเข้าไปอีกนะครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะอ่ะต่อไปนะดาวพระราหู ดาวพระราหูนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับก็ยังคงอยู่ในภพดีเรือนดีนะอยู่ในราศีเมษเราจะเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนของนะครับสุภะ นะถ้าไม่มีดาวสัมพันธ์กาลกินีเนี่ยมรณะไม่มานะแต่ถ้าสัมพันธ์กาลกินีเมื่อไหร่มรณะมานะก็แปลว่าจะยุ่งยุ่งวุ่นนะครับนะไปลักษณะของการช่วยเหลือ นะครับ ในลักษณะต่างๆนะเพราะว่าคำว่ามรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดจากคู่สัญญาและไปอยู่ในเรื่องของสุภาก็คือไปช่วยปัญหาของเขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีความหรือเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรมันออกได้หมดเลยถ้าสัมพันธ์การกินีนะแต่ว่าจะหนักหรือจะเบาอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเรามีดาวอะไรตั้งรับ นะถ้ามีดาวดีตั้งรับก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดมีดาวไม่ดีเป็นดาวศัตรูเป็นดาวยุ่งยุ่งวุ่นนะโอ้โหอันนี้ก็นะครับนะจะปวดหัวเรื่องคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาพอสมควรนะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้เป็นการกินีเป็นทักษะที่ดีโอ้โหเขาเรียกว่าได้คู่ดีเลยเขาเรียกว่าฟ้าประทานมาให้เลยนะเขาเรียกว่าปัตตนิไปสู่พระเจอถูกสเปคถูกใจ นะครับนะเหมือนแบบถ้าเป็นผู้ชายก็เจอแบบเทพธิดาเลยงามมากอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็โอ้โห เจอพ่อพระเลี้ยงดูนะครับเป็นบุญของเราเหลือเกินเด็กสามีอย่างนี้เอาออกแนวประมาณนี้เลยนะถ้าเกิดว่าปัตตานีเป็นสุภะเนี่ย นะครับประสบผลสำเร็จเพียบพร้อมได้คู่ที่เพียบพร้อมนะหรือคู่สัญญาที่เพียบพร้อมนะครับนะก็ถือว่าดีนะและดาวพระราหูก็สถิตนะครับนะอยู่ในนวางลูกแรกนะครับก็ไม่ได้ติดพิษอะไรติดแค่ตียางพิษก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเอาละนะฮะต่อไปดาวพระเกตเนาะดาวพระเกต 1-8 ไม่ค่อยดีนะครับเพราะเข้าภพวินาศนะครับเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรยุ่งยุ่งวุ่นปวดหัวน่ะแต่ว่าหลังจากย้ายไปในราศีเมถุนเนี่ยอันนี้ดีแล้ว นะครับตั้งแต่เนาะวันที่9นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 6:46 น.อันนี้ปังเลยเนี่ยจะไปมูแถวไหนเนี่ย ปังเลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับ60 วันนะสตาร์ทไปเลยนะจะมูจะสวดมนต์จะไหว้พระจะอะไรยังไงนะครับมีวัตถุมงคลที่บ้านหรืออะไรยังไงก็นะครับเอามาปลุกหน่อยนะมาสวดมาอาราธนาท่านหน่อยแล้วก็ขอพรท่านหน่อยนะเดี๋ยวจะปังปุริเยนะครับเพราะว่าดาวพระเกตเนี่ยส่งแสงแล้วนะเขาเรียกว่าเดือนลาภะเนี่ย นะครับไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะครับนะแล้วก็ไปกระตุ้นเนี่ยนะครับให้เกิดเงินเกิดทองเกิดโชคเกิดลาภเกิดความสำเร็จนะส่งผลให้ดาวพุธเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าถึง2เท่า นะอันนี้ก็บอกว่ายินดีด้วยเลยนะครับนะนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะฮะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดสนใจที่จะเรียนวิชาโหราศาสตร์นะครับก็นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะเพราะเราจะเริ่มเรียนกันวันที่2กันยานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปยอดในวันที่1กันยาในวันที่ศุกร์นี้ที่จะถึงแล้วนะครับท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับนะเอาละนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับ ก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ 30 วัน ที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับ ขอบพระคุณครับ